นี้มาชวนออกกำลังกายกันค่ะ การออกกำลังกายเป็นเรื่องสำคัญสำหรับชีวิตเรามากๆ และไม่ควรมีการออกกำลังกายเนี่ยอาทิตย์ละแค่วัน2วันนะคะสำหรับนำแล้วเนี่ยการออกกำลังกายของนำเนี่ยจะประมาณก็ไม่ใช่ประมาณนะคะ คือนำจะมีการออกกำลังกายทุกวัน วันไหนที่นำไม่ได้สอนนำก็จะมีการฝึกโยคะของนำแต่ส่วนใหญ่ใน1อาทิตย์เนี่ยจะไม่มีวันไหนที่นำไม่ได้สอนเลยคือส่วนใหญ่จะเป็น private class ที่ยังไงก็ต้องเรียนกันเป็นประจำอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยทุกอาทิตย์ของนำเนี่ยจะมี คือ7วันเนี่ยนำจะเป็น private class ส่วนใหญ่แล้วก็จะเต็มตลอด ซึ่งก็เหมือนกับได้ออกกำลังกายไปอยู่แล้ว แต่นั่นก็คือมันยังไม่เป็นการเติมเต็มในความรู้สึกนำว่าแล้วฉันได้ทำอะไรเพื่อตัวเองบ้างนำจะมีการฝึกที่เป็นส่วนการฝึกของนำเนี่ยค่ะวันละประมาณชั่วโมงกว่าๆหรือเกือบประมาณชั่วโมง40นาทีอะไรประมาณนี้นะคะ คือต้องทำทุกวัน เพราะโยคะสำหรับนำตอนนี้ไม่ใช่เป็นการแค่ออกกำลังกายธรรมดาไปแล้ว แต่นำคิดว่านำจะฝึกหายใจไปกับเขาด้วย เราจะมีอะไรดีๆได้มากมายเลยนะคะ จากการฝึกโยคะ วันนี้นำเจอเคสหนึ่งค่ะ จะเป็นเคสที่เป็นครูฝรั่ง ครูฝรั่งนี่คือเขาจะแข็งแรงมากเลยนะคะ เขาจะเป็นครูสอนว่ายน้ำ นำก็ชวนเขามาฝึก stretching เหยียดยืดร่างกายเป็นในน้ำก็ได้อย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาตัวตึงมาก ไม่สามารถที่จะแม้กระทั่งทำท่า squat แล้วกดตัวลงอะค่ะ ถ้า alignment ของ squat สำหรับคนที่ นำสอนทุกครั้งเนี่ยคือ squat นี่คือเป้าหมายคือสะโพก ต้องอยู่ตำแหน่งเดียวกับเข่าถูกไหมคะในอารมณ์ว่ายืนแล้วกดตัวลงไปให้สะโพกเนี่ยอยู่ตำแหน่งเดียวกับเข่า แต่ฮีจะไม่สามารถทำได้เลย คือตึงมาก อย่าว่าแต่ side squat เลย side squat ก็ตึงมาก squat ก็ตึงมากนะคะ ซึ่ง นำจะบอกว่ามันไม่ใช่เป็นหลักการปกติของชีวิตมนุษย์เลย มนุษย์เราเนี่ยควรจะ flexible ทั้งคือแขนขาอย่างเช่นแขนเนี่ยก็หมุนได้ขาเนี่ยก็คือต้องแบบคือยกได้อะค่ะ ยกแล้วก็ยืดไปยืดมาได้อะไรแบบเนี้ยนะคะ ไม่ใช่ฟิกยกอะไรก็เจ็บ ยืดอะไรก็ตึงไปหมดแบบเนี้ย แขนมนุษย์ปกติเนี่ยควรจะยืดได้แบบยืดอะค่ะ ยืดแล้วเปิดให้ตึงๆ ยืดตัวแอนอก แล้วยืดมือไปด้านหลังโดยที่ยังตึงๆนะคะ เปิดหรือหมุนไปได้นะ แต่ว่าในเคสของคนที่ตัวตึงมากๆจริงๆ และที่นำเจอเนี่ย เขาจะบอกว่าเขาไม่สามารถที่จะ เหยียดยืดตัวได้เลย ไม่สามารถทำแบบนั้นได้เลยนำจะบอกว่าแบบนี้มันเป็นอะไรที่น่ากลัวสำหรับชีวิตมากเลยนะคะ อย่างอายุรุ่นเราเนี่ยประมาณนี้ คุณก็ยังตัวตึงขนาดนั้น และถ้าอายุมากขึ้น มันก็จะยิ่งไปเรื่อยๆ ถูกไหมคะ มันจะยิ่งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มมากขึ้นจากอย่างเช่นเวลาเรานั่งทำงานเนี่ย ตัวเราเนี่ย สมมุติว่าคนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมใช่ไหมคะ ก็จะนั่งหลังค่อมๆ อารมณ์แบบเนี้ยทำงาน กล้ามเนื้อ อกถูกปิดมาตลอด กล้ามเนื้อหลังถูกค้อมมาตลอด ยืดมาตลอด คือทุกอย่างของร่างกายเนี่ย ไม่มีอะไร flow เลยสำหรับคนที่เป็นคือนั่งทำงานเปล่าๆ ไม่ flexible เลย ตัวก็ค้อมๆ อกก็ปิดมาอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งจะเมื่อยมากในชีวิตปกติเนี่ย คือจะต้องหยุดความเมื่อยความปวดด้วยยา แต่จะไม่หยุดด้วยการออกกำลังกาย นำยกตัวอย่างให้ทุกคนฟังตลอดเวลาว่าเราต้องออกกำลังกายค่ะ เราไม่ควรจะ ปล่อยตัวเองให้ไหลไปกับ activity ที่ ไม่ได้มีการพัฒนาร่างกายตัวเองขึ้นในแต่ละวันนะคะ อย่างน้อยๆทำงานแบ่งเวลาให้ถูก เช่น สมมติว่าทำงานแบบเท่าไหร่ 6 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง กินอย่างน้อยๆก็ 3 ชั่วโมงไปละ ถูกปะคะ นำให้ทุกคนจะ fix ไว้เลยว่า อย่างน้อยๆ 1ชั่วโมงใน 1 วัน แบ่งเวลามาออกกำลังกาย นำให้เป็นคนที่โชคดีมาก ที่นำได้อยู่กับสิ่งที่นำรักตลอดเวลา วันหนึ่งนำจะมีคลาสโยคะของนำเนี่ย ไม่ได้รวมการฝึกนะคะ จะเป็น private หรือจะสตูดิโอ ซึ่งจะน้อยกว่า private class ประมาณ 4 หรือ 5 คลาส อันนี้คือคลาสของการสอน แต่ถ้าเป็นการฝึกเนี่ยก็จะเป็นวันละชั่วโมง เท่ากับนำมามีเวลาส่วนใหญ่อยู่กับสิ่งที่นำรักแบบนี้ค่อนข้างจะเยอะในแต่ละวัน ซึ่ง happy มากค่ะ ทำให้นำรู้สึกได้เลยว่าการออกกำลังกายเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเรา แต่นำไม่เคยคิดว่านำออกกำลังกายเยอะไปเลย เพราะทุกครั้งที่นำฝึกโยคะทำเข้าคลาสโยคะ หรือสอนโยคะก็ตามแต่ในแต่ละเคสนำจะคิดเลยว่าสำหรับ private คนนี้ที่นำกำลังจะไปหาเขาเนี่ยนำจะไปซ่อมร่างกายเขาวันนี้นำอยากซ่อมเขาเรื่องอะไรนำอยากให้เขาดีขึ้นมาจากอะไร คืนทุกเคสของนำจะเป็นปัญหาตรงนู้นตรงนี้เกี่ยวกับร่างกายต่างๆนานาในแต่ละส่วนเลยนะคะ แต่ละคนสมมุติว่า 20 เคสนี่คือ 20 เรื่อง 20 คน 20 เรื่อง 20 จุดที่จะต้องซ่อมแซม แต่ละวันนำจะรู้สึกว่า happy แล้วก็เบิกบานมากในการที่ว่าวันนี้ฉันจะไปหาคนนี้ฉันจะทำให้เขาดีขึ้นได้ยังไง ดีมากกว่าครั้งที่แล้วได้ยังไง อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือเป้าหมายจุดประสงค์ของนำในแต่ละวัน แล้วก็การได้ฝึกด้วย และนำจะบอกทุกคนตลอดเวลาค่ะ ว่าการออกกำลังกายคือเรื่องสำคัญ นำจะมีเรื่องมาพูดในไลฟ์แบบนี้ทุกวัน เพราะนำเห็นถึงความสำคัญของการออกกำลังกายจริงๆ นำอยากให้คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ใช่เน้นแต่เรื่องกินอย่างเดียว ไม่ใช่แค่คิดว่าฉันอยากจะกินอะไรอร่อยๆอย่างเดียวนะคะแต่ให้เห็นว่า เราจะออกกำลังกาย เราจะทำยังไงให้ร่างกายเราแข็งแรงด้วย เพราะเราต้องใช้ร่างกายของเรา เรา มีร่างกายตรงนี้ขึ้นมานะคะอย่างน้อยๆเราอยู่กับเขา50 60 70 80 ปีเรายังกวาดบ้านถูบ้านรักษาความสะอาดบ้านปัดกวาดเช็ดถูตลอดเวลาแต่ทำไมร่างกายของเราอะเรายืมเขามาใช้แท้ๆเลยเหมือนบ้านเช่าแท้ๆเลยนะคะทำไมเราไม่ดูแลเขาเลยอะเรากลับกินอะไรเข้าไปก็ไม่รู้เยอะมากแล้วไม่มีการทำให้บ้านแข็งแรงไม่มีการซ่อมแซมปะผุเลยทุกวันกินอย่างเดียวนะคะนำบอกโยคะทุกเคสของนำเลยนำบอกคนทุกเคสของนำที่ใกล้ชิดกับนำที่คุยกับนำแบบต่อเนื่องสนิทกันนะคะบอกแบบนี้ทุกวันซึ่งทุกคนเขาเห็นจริงเห็นจริงเห็นจังด้วยนำถึงเวลานำมีอะไรไปให้เขาอย่างเช่น private ของนำเนี่ยจะต้องทานคีเฟอร์เป็นกันทุกคนจากคนที่ไม่กินไม่เป็นเลย ER ER เปรี้ยวนู่นนี่นี่นั่นนะคะตอนนี้ พอหลังจากฝึกโยคะแล้ว ทานน้ำตาลน้อยลงรู้จักอาหารมากขึ้นอาหารอันไหนดีหรือไม่ดีกับสุขภาพอาหารทอดน้ำมันเป็นยังไงทำไมหนูต้องไม่ทานทำไมหนูต้องเลิกทำไมหนูต้องเลิกไขมันทรานซะนะคะทุกคนจะรู้ดีทุกคนจะทานคีเฟอร์เป็นอย่างเงี้ยค่ะนำจะให้แต่เท่าความรู้สึกของนำนะคะนำรู้สึกว่านำจะให้แต่ในสิ่งที่มันดีต่อสุขภาพของคนที่นำจะไปคุยด้วยจะไปรักษาเขาด้วยโยคะและทุกคนเนี่ยเวลาที่สุขภาพดีขึ้น สุขภาพกายเป็นสิ่งภายนอกนะคะเมื่อสุขภาพกายเขาดีขึ้นแล้วเนี่ยสุขภาพใจความสุขความเบิกบานใจของเขาอะที่มาจากข้างในอะเขา นำจะบอกว่าเขาแฮปปี้มากเขารู้สึกว่าเขามีคุณค่าขึ้นมาชีวิตเขาเนี่ยจะอยู่เพื่ออะไรจะทำไปทำไมนะคะชีวิตของเราเนี่ยไม่ใช่จะมีแค่ activity วันต่อวันแล้วจบไป นำให้ทุกคนคิดยาวๆว่านอกจาก activity วันต่อวันแล้วจบไปเนี่ยเราจะสามารถสร้างคุณค่าอะไรให้กับตัวเราเองได้บ้างเราจะให้อะไรคนอื่นได้บ้างเราจะให้สุขภาพคนได้ไหมเราจะให้ความรู้หรืออะไรก็ตามเรื่องดีๆกับคนอื่นได้ไหมอันนี้นะคะนำจะให้คนฝึกของนำคิดต่อหรือไม่ถ้าเป็นคนฝึกที่ยังทำงานอยู่คือส่วนใหญ่จะไม่ได้ทำงานแบบเป็นงานประจำนะคะเคสของนำก็จะเป็น ทำงานจะเป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะจะมี อย่างเช่นบางคนก็จะมีคลินิกมีธุรกิจส่วนตัวเขาก็สามารถฝึกแล้วเขาก็จะสามารถ manage เวลากับนำได้ในความต่างซึ่งนำก็จะบอกเขาว่าคุณโอเคคุณไม่ใช่พนักงานออฟฟิศคุณสามารถสร้างคุณค่า จากงานของคุณนะจากคลินิกของคุณอย่างเงี้ยจากธุรกิจร้านของคุณนะให้คนอื่นได้ยังไง ทำแล้วให้เขารู้สึกว่าให้ลูกค้าเราอะรู้สึกว่าดี happy กับเรา แล้วเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเขาก็อยากสนใจค่ะว่าเฮ้ยคุณทำอะไรคุณถึงคิดดีคุณแบบสุขภาพดีสภาพจิตดีซึ่งเป็นแบบนี้นะคะนำส่งมอบความรู้สึกแบบนี้กับทุกคนให้สุขภาพกายเริ่มดีก่อนพอสุขภาพกายดีสุขภาพใจของเขาเนี่ยก็จะเริ่มดีค่อยๆตามมาและนำรู้สึกว่าชีวิตของคนที่ฝึกโยคะร่วมกันกับนำส่วนใหญ่ที่ตอนนี้เป็นมาประมาณ1ปี2ปีแล้วนะคะ happy มีความสุขมากๆเลยค่ะแต่ละคนนะย่อมรู้ดีค่ะว่าได้อะไรบ้างจากการที่กายแข็งแรงร่างกายแข็งแรงจิตใจแข็งแรงและเราอะไม่ใช่แค่ได้อะไรบ้างนะคะเราสามารถส่งต่อเรื่องดีๆอย่างเงี้ยให้ใครให้คนอื่นได้อย่างไรบ้างแบบตรงเนี้ยจะเป็นเรื่องที่ happy มากคือนอกจากจบที่เราแล้วเนี่ยไปจบที่ให้คนอื่นฉันให้อะไรใครได้ฉันสามารถ เป็นแสงสว่างในเรื่องต่อๆไปเนี่ยให้ใครได้บ้างอันนี้ค่ะ happy ที่สุดคือวันนี้กะจะมาคุยเรื่องสุขภาพนะคะแต่ก็มาถึงสุขภาพกายสุขภาพใจจริงๆแล้วก็รวมกันไปหมดอะค่ะแต่เริ่มแรกเลยนะคะจากถ้าเรายังไม่รู้ลึกเรื่องอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะกลับมาดูแลตัวเองค่ะกลับมาดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้แข็งแรงก่อนค่ะเมื่อกายแข็งแรงกายเนี่ยเป็นฐานของร่างกายของจิตใจทุกๆอย่างเลยที่จะทำเรื่องดีๆต่อไปนะคะถ้ากายแข็งแรงแล้วจิตใจที่ดีจิตใจที่เบิกบานมีความสุขจะค่อยๆตามมาคือในที่สุดเนี่ยเราก็จะมีความสุขทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจลองดูนะคะเอาโยคะเนี่ยค่ะมาช่วยเรื่องแบบนี้ในชีวิตของเราอย่าใช้ชีวิตไปกับ เรื่อง activity เล็กๆน้อยๆในแต่ละวันครอบครัวพ่อแม่ลูกสามีภรรยาเพื่อนฝูงอันนี้ใช่เป็นหน้าที่รอบข้างเอาให้จบแต่หน้าที่สำหรับตัวเราเองเนี่ยเราให้อะไรใครได้บ้างเราให้อะไรตัวเราเองได้บ้างเราทำให้ร่างกายเราแข็งแรงได้ขนาดไหนเราทำให้คนอื่นเนี่ยที่อยู่รอบตัวเราอะแข็งแรงสุขภาพดีแล้วก็มีจิตใจดีได้ขนาดไหนนะคะเริ่มแรกทั้งหมดทั้งมวลกลับมาดูแลตัวเองกลับมาดูในสิ่งที่ ตัวเองเนี่ยซ่อมแซมสร้างเสริมเรื่องอะไรก็ตามที่อยู่ใกล้ที่สุดของตัวเราเองก็คือเรื่องสุขภาพทำตรงนี้ให้ดีขึ้นมาที่สุดก่อนนะคะและสิ่งอื่นๆนำการันตีและก็ confirm ได้เลยค่ะว่าสิ่งอื่นๆเนี่ยก็จะดีตามมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็คุยกันเรื่อยๆค่ะใครมีปัญหาอะไรก็เหมือนเดิมนะคะสามารถ inbox มาคุยกับนำได้ส่วนใหญ่เนี่ยนำจะได้ inbox มาจากเพื่อนๆหรือว่า คนที่ฝึกโยคะด้วยกัน จะถามคำถามมาตลอดเวลาคำถามเกี่ยวกับสุขภาพคำถามเกี่ยวกับฉันจะกินอะไรอย่างไรดีจะเป็นหลังบ้าน inbox มาเยอะมากนะคะในสิ่งที่นำจะต้องคอยตอบคำถามเพราะฉะนั้นนะคะใครงงใครสงสัยเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องฝึกโยคะจะฝึกยังไงนำอาจจะตอบ การออกกำลังกายแบบอื่นไม่ได้นะคะ แต่นำจะไปถามเผื่อให้นำมีน้องฟิตเนสหรืออะไรแต่นำก็จะพยายามตอบให้ แต่ถ้าเป็นเรื่องโยคะนำอาจจะตอบได้เลย แต่ถ้าใครสงสัยอะไรเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยถามมาได้ค่ะ อย่าโลกนี้เป็นโลกแห่งความเปิดกว้าง อย่าคิดว่าสงสัยแล้วฉันบางทีมันหาคำตอบด้วยตัวเองไม่ได้แล้วฉันจะทำอย่างไรต่อไปจะงงจะอะไรอย่างเงี้ยลองถามค่ะ กวาดหาลองส่งคำถามมาส่งไปในโลกโซเชียลอะไรนำว่าเดี๋ยวก็ได้คำตอบนะคะ อยู่ที่ว่าเราอยากรู้จริงหรือเปล่า เราอยากพัฒนาตัวเองจริงหรือเปล่าในด้านต่างๆ ลองดูค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ